สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันใน อี พี ที่สามแล้วนะครับสำหรับในรายวิชาการงานอาชีพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่า <coughs> เนื้อหานะครับสาระที่สำคัญเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ การดูแลช่วยเหลือและบริการสมาชิกในครอบครัวที่เจ็บป่วยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ การดูแลช่วยเหลือและบริการสมาชิกในครอบครัวที่เจ็บป่วยเนี่ย หนึ่งเลยนะครับ คือการจัดอาหารให้เหมาะสมกับโรคของผู้ป่วยนะครับ อย่างเช่น อ่า ผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานนะครับ ผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานเนี่ยนะครับ เราไม่ควรนะครับ หรือว่าห้ามนะครับ ห้ามจัดอาหารรสหวานจัดนะครับ ให้กับผู้ป่วยโรคเบาหวานนั่นเอง ต่อไปนะครับ ก็เป็นผู้ป่วยโรคไตนะครับ โรคไตหรือจะเป็นโรคความดันก็ได้นะครับ โรคไต โรคความดันโลหิตสูงเนี่ยนะครับ ไม่ควรรับประทานนะครับ หรือว่าห้ามรับประทานอาหารที่มีรสเค็มนะครับ แล้วก็ สาม โรคกระเพาะนะครับ สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคกระเพาะเนี่ยก็นะครับ ห้ามรับประทานอาหารที่มีรสจัดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในหัวข้อต่อไปนะครับ ก็สองเนี่ยนะครับ ดูแลนะครับเรื่องของการให้ยานะครับ แก่ผู้ป่วยโดยยึดหลักดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ ถูกคน ถูกคนหมายถึงอะไรนะครับ ถูกคนก็คือการให้ยานะครับ ถูกบุคคลนะครับ ก็คือไม่นำยาของคนอีกคนคนอื่นนะครับ หรือว่าคนอีกคนหนึ่งเนี่ยมาให้กับอีกคนหนึ่งรับประทานนะครับ ต้องมีการเนาะตรวจเช็คตรวจสอบชื่อนามสกุลเนี่ยให้ถูกต้องก่อนที่จะให้นะครับผู้ป่วยรับประทาน สองนะครับ ถูกโรค อ่า ถูกโรคเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับ ในตัวยาเนี่ยนะครับ แต่ละชนิดนะครับ มันจะมีความแตกต่างกันนะครับ อ่า นะครับ ในการรักษาโรคนะครับ มันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ในการให้ยาเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องเลือกนะครับ ตัวยาที่มันถูกกับโรคที่ผู้ป่วยเขาเป็นนะครับ สาม ถูกวิธี ถูกวิธีหมายถึงอะไรนะครับ ถูกวิธีก็คือการใช้ยาเนี่ยแต่ละประเภทนะครับ เนื่องจากว่าการยาเนี่ยมันมีหลายประเภทหลายชนิดนะครับ <coughs> วิธีใช้นะครับร่วมกันหรือว่าใช้ใช้ด้วยกันเนี่ย เช่นการรับประทานนะครับ มันมีหลายวิธีอย่างเช่นการอมไว้ใต้ลิ้นนะครับ การฉีดเข้าหลอดเลือดหรือว่าทาบนผิวหนังนะครับ เราจะต้องเลือกใช้ตัวยาเนี้ยนะครับ ให้มันถูกหลักถูกวิธีนะครับ แนะนำนะครับ ให้ดูตรงฉลากที่ระบุเอาไว้เนาะ ต่อไปนะครับ สี่ ถูกทางนะครับ การให้ยาถูกทางหมายถึงอะไรนะครับ เช่นยาเม็ดนะครับ ใช้รับประทานหรืออม อ่า นะครับ ยาหยอดนะครับ ใช้หยอดหูใช้หยอดตานะครับ อันเนี้ยนะครับเราจะต้องใช้ให้มันถูกทางนะครับ ต่อไปนะครับ ถูกขนาดอ่าถูกขนาดก็คือถูกปริมาณนะครับ ก็คืออย่างเช่นนะครับ แพทย์สั่งทานครั้งละหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ทานให้ถูกขนาดเนาะไม่ทานยาเกินขนาดนั่นเอง หก ถูกเวลา ถูกเวลาง่ายๆนะครับ ก่อนอาหารหรือยาหลังอาหารนะครับอ่านะครับ ก็ในเรื่องของการดูแลอ่านะครับ ช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยนะครับ ก็จะมีหลักนะครับ หกหลักประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูในหัวข้อที่สามนะครับ อ่าหัวข้อที่สามเนี่ยก็จะเป็นการพูดคุยเรื่องของการเช็ดตัวนะครับ เพื่อลดไข้ อันนี้ก็จะเป็นโรคนะครับ เบื้องต้นที่พบนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็เราสามารถดูแลกันในเบื้องต้นนะครับ ภายในครอบครัวของเราได้นะครับ ก็คือการเช็ดตัวคืออะไรนะครับ เช็ดตัวเพื่อลดไข้ก็คือการนำพาความร้อนนะครับ ออกจากร่างกาย เพื่อต้องการลดอุณหภูมิเนี่ยให้เร็วที่สุดอ่านะครับ ก็นะครับการดูแลช่วยเหลือและบริการสมาชิกในครอบครัวเนี่ยที่เจ็บป่วยก็จะมีประมาณนะครับสามหัวข้อหลักประมาณนี้นะครับ ในหัวข้อต่อไปเนาะเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อไปนะครับ การดูแลช่วยเหลือและบริการสมาชิกในครอบครัวที่ได้รับอุบัติเหตุนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่านะครับ ผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยเราจะมีวิธีการดูแลช่วยเหลือนะครับ อย่างไรกันบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งเนี่ย หากเราพบว่าคนในครอบครัวของเราเนี่ยได้รับอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็เกิดบาดแผลเนี่ย ถ้าแผลมันมันไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ใช้น้ำต้มสุกเนาะ อ่าแต่ต้องเย็นแล้วนะครับ ล้างสิ่งสกปรกแล้วก็เอายาอ่าใส่แผลสดนะครับ ใส่ อ่าให้ไปนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นบาดแผลนะครับ ที่มีขนาดใหญ่หรือว่าลึกเนี่ยก็ควรนำส่งโรงพยาบาลนะครับ โดยเร็ว ต่อไปนะครับหัวข้อที่สอง หากคาดว่ากระดูกหักล่ะนะครับ ถ้าเกิดว่าบุคคลในครอบครัวของเราเนี่ยประสบอุบัติเหตุนะครับ กระดูกหัก ก็ให้ใช้ไม้ดามนะครับทำเผือกชั่วคราวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีเนาะ อันนี้เราไม่สามารถรักษาเองได้ ต่อไปนะครับ ข้อสาม การดื่มหรือสัมผัสสารเคมีที่อันตรายเช่นอะไรบ้าง ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลงนะครับ ในตัวยาพวกนี้นะครับ จะมีฉลากติดอยู่กับบรรจุภัณฑ์นะครับเวลาเราเจอผู้ป่วยที่ประสบอุบัติเหตุทางด้านนี้นะครับเราจะต้องนำฉลากนะครับ ที่ติดอยู่บรรจุภัณฑ์เนี่ย พร้อมทั้งผู้ป่วยนำส่งโรงพยาบาลนะครับเพื่อแพทย์เนี่ยจะได้วินิจฉัยโรคได้ว่า ตัวยานี้มันมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับจะได้รักษาได้ ถูกต้องถูกวิธีนะครับ สี่นะครับหาก ถูกแมลงหรือสัตว์มีพิษกัดนะครับอย่างเช่นตะขาบแมลงป่องก็ให้ใช้สำลีนะครับชุบแอมโมเนียเนี่ย ปิดทับแผลนะครับที่ถูกกัด คือนะครับตัวแอมโมเนียเนี่ยมันจะช่วยในการดูดพิษออกมาได้นะหากไม่ดีขึ้นก็นะครับให้นำส่งโรงพยาบาลทันที อ่านะครับหัวข้อต่อไปก็จะเป็นประโยชน์ของการดูแลและบริการสมาชิกในครอบครัวนะครับตั้งแต่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยนะครับเรื่องของอ่าดูแลกันฉันครอบครัวเนี่ยนะครับมันมีประโยชน์อะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หนึ่งนะครับสมาชิกในครอบครัวเนี่ยจะมีความรักความผูกพันกันมากขึ้น สองนะครับมีความรู้นะครับความเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะครับแล้วก็เข้าใจจิตใจของบุคคลนะครับในวัยต่างๆทำให้ครอบครัวเราเนี่ยสามารถปรับตัวเนาะอยู่ร่วมกันนะครับกับสมาชิกในครอบครัวและก็สังคมได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ต่อไปนะครับข้อที่สามก็จะสมาชิกในครอบครัวนะครับได้การบ่มเพาะลักษณะนิสัยที่ดีนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของความมีน้ำใจความ รับผิดชอบเสียสละและอดทนนะครับทำให้สมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ยนะครับสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับสี่นะครับช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างแรงงานนะครับเพื่อมาดูแลสมาชิกในครอบครัวเพราะว่านะครับทุกคนนะครับในครอบครัวเนี่ย สามารถดูแลกันเองได้นั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับห้า อ่าประสบการณ์ในการดูแลเนี่ยบุคคลวัยต่างๆนะครับ แล้วนะครับนำความรู้ความสามารถมาใช้ในการดูแลนะครับบุคคลอื่นๆในครอบครัวเนี่ย นะครับของตนเองในอนาคตและก็บุคคลอื่นๆที่อยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยได้อย่างถูกต้องนะครับก็คือเรานำมวลประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยที่เราได้เรียนในหน่วยนี้นะครับ แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับในสังคมนะครับในครอบครัวของเรานะครับได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนั่นเองนะครับ อ่านะครับสำหรับในหน่วยของดูแลกันฉันครอบครัวนะครับก็จะมีนะครับเนื้อหาสาระ <coughs> เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ครูก็ขอจบการสอนนะครับ